สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ นี่พี่ต้อยจะพามาดูแดงๆนี่ ลูกคอกไหมคะเนี่ย นี่ค่ะแดดแน่หอยเชอรี่แต่ในน้ำอะค่ะ แดงๆเต็มเลยอะขึ้นเต็มนาเลยตรงนั้นก็แดงนะคะ นี่ค่ะ ลูกคอกไหมอะปลาช่อนอะปลาช่อนเขาจะออกลูกคอกนะ เขาจะออกไข่เยอะอะ แต่เป็นสีแดงอะค่ะเนี่ยแดแดงเลยอะ ไม่รู้ลูกคอกหรือเปล่าหรือพี่ต้อยลองเขี่ยดูดีกว่า น่ะเต็มทุ่งนาเลยค่ะเนี่ยค่ะ ตรงนั้นก็มี ใช่ไหมอ่ะ ใช่ลูกคอกไหมเดี๋ยวลองดู นี่ค่ะ เพราะปลาช่อนนะเขาจะออกลูกคอกนะแต่มันเยอะมันเยอะเกินนะไม่รู้ใช่หรือเปล่าหรือว่า มันเป็นอะไรขึ้นในน้ำ <laughs> เดี๋ยวพี่ต้อยลองเขี่ยดูก่อน เดี๋ยวพี่ต้อยเอาเอา อาอาวุธประจำตัวมาด้วยนี่ค่ะ ไม้หวดนะคะ เดี๋ยวพี่ต้อยลองดูตรงนี้ดีกว่า อยากรู้จังเลย อะไรอ่ะ หืมอุ้ยตรงนั้นมีปลาเนี่ย พอเรานั่นไปอ่ะน่ะน่ะ อืม ปลาหรือน้ำไหล น่ะสั่นๆตรงนั้นอะ เนี่ยแดงๆเนี่ยค่ะ อะไรอ่ะ เป็นกลุ่มๆนะคะขึ้นเป็นกลุ่มๆ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อนใช่ไหมอ่ะ ใช่ลูกคอกไหม นี่ เจอ น้องน่ารักเนี่ยกินต้นไม้เก่งนะคะนี่ค่ะมีทั้งตัวกลมตัวยาวนะ เนี่ยหอยเนี่ย กินต้นไม้เก่งมาก ต้นไม้บ้านพี่ต้อยอ่ะปลูกกินผลไม้ก็ขึ้นนะคะ ผลไม้ก็ขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกัน ใช่ลูกคอกอุ๊ยมันมีปลาขึ้นด้วย นี่มันใช่ลูกคอกไหมอะเนี่ย ไม่ใช่มั้ง หรือฟางเปื่อย ในน้ำนี่มีปลานะคะ ปลา นี่ค่ะ หรือจะเป็นพวกพวกอ่าไร ไรนะคะนี่ค่ะ ไรแดงหรือเปล่า พี่ต้อยก็ไม่รู้จักไรแดงด้วยสิ <laughs> ค่ะ เจอขึ้นมีเป็นกลุ่มๆอะค่ะ ต้อยก็เลยพามาดูนะคะนี่ค่ะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปเปิดเน็ต ดูว่าเป็นอะไร โอเคนะคะ บ๊ายบายไม่ประมาทการ์ดอย่าตกเราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching bye พามาดู ไม่รู้ไรแดงหรือเปล่านะคะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บหวัดดีค่ะบายค่ะจุ๊บหวัดดีค่ะ บาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บหวัดดีค่ะ